สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้ในเรื่องของ skeleton ค่ะ ในส่วนของฟุตนะคะคือกระดูกเท้าค่ะ กระดูกเท้านะคะ กระดูกเท้ามี 3 ส่วนหลักๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 นะคะคือส่วนหลังเท้าค่ะ Hind foot ส่วนหลังเท้านะคะมีทั้งหมด 2 ชิ้นหลักๆค่ะทำหน้าที่รับน้ำหนักจากร่างกายค่ะ และถ่ายแรงไปยังพื้น ได้แก่ส่วนที่ 1 นะคะคือ talus ค่ะ talus คือกระดูกข้อเท้า ส่วนที่ 2 นะคะคือ calcaneus ค่ะ calcaneus นะคะคือกระดูกส้นเท้าค่ะ ต่อมาส่วนที่ 2 นะคะก็คือส่วนกลางเท้าค่ะ midfoot midfoot นะคะมีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ ทำหน้าที่เสริมความโค้งของอุ้งเท้า และช่วยกระจายแรงค่ะ มีดังต่อไปนี้นะคะ 1 คือ navicular ค่ะ 2 คือ cuboid 3 คือ cuneiform ค่ะ cuneiform นะคะมีทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ ประกอบไปด้วย medial cuneiform intermediate cuneiform และ lateral cuneiform ค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะคือส่วนหน้าเท้าค่ะ forefoot ประกอบไปด้วย 19 ชิ้นค่ะ เป็นส่วนที่เคลื่อนไหวมากที่สุด ได้แก่ metatarsal กระดูกฝ่าเท้า มีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ และ phalanges ค่ะ กระดูกนิ้วเท้า มีทั้งหมด 14 ชิ้นค่ะ phalanges นะคะ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ คือส่วนที่ 1 นิ้วหัวแม่เท้า มีทั้งหมด 2 ข้อค่ะ ได้แก่ proximal และ distal ค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ คือนิ้วอื่นๆค่ะ ได้แก่ ชี้ กลาง นาง ก้อย มีทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ได้แก่ proximal distal และ middle ค่ะ ฟุตนะคะ คือกระดูกเท้าค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ คือ tarsal bone metatarsal bone และ phalanges ค่ะ ในส่วนที่ 1 นะคะ ที่อยู่ใน tarsal bone นะคะ กระดูกตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า calcaneus ค่ะ กระดูก calcaneus นะคะ เป็นกระดูกที่ใหญ่ที่สุดในเท้า และรับน้ำหนักเยอะที่สุดค่ะ กระดูกส่วนที่ 2 นะคะ ที่อยู่ใน tarsal bone กระดูกตัวนี้มีชื่อว่า talus ค่ะ กระดูก talus นะคะ รูปร่างของกระดูกคล้ายกับกระดองเต่า ที่ชี้ดังรูปตามในภาพค่ะ กระดูกส่วนที่ 3 นะคะ ที่อยู่ใน tarsal bone กระดูกตัวนี้มีชื่อว่า cuboid ค่ะ กระดูก cuboid นะคะ เป็นกระดูกที่อยู่นอกสุดค่ะ รูปร่างของกระดูก cuboid นะคะ เหมือนกับลูกเต๋าค่ะ ดังรูปภาพที่ชี้ค่ะ กระดูกส่วนที่ 4 นะคะ ที่อยู่ใน tarsal bone กระดูกตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า navicular ค่ะ กระดูก navicular นะคะ รูปร่างของกระดูกนะคะ เหมือนกับรูปเรือค่ะ ดังรูปภาพที่ชี้ค่ะ กระดูกส่วนที่ 5 นะคะที่อยู่ใน tarsal bone กระดูกตัวนี้มีชื่อว่า lateral cuneiform ค่ะ กระดูกส่วนที่ 6 นะคะ กระดูกตัวนี้มีชื่อว่า intermediate cuneiform นะคะ และกระดูกส่วนที่ 7 ค่ะ ที่อยู่ใน tarsal bone นะคะ กระดูกตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า medial cuneiform ค่ะ ซึ่งกระดูก medial cuneiform นะคะ ก็จะอยู่ติดกับกระดูก 3 ส่วนค่ะ ได้แก่ medial cuneiform intermediate cuneiform และ lateral cuneiform ค่ะ ซึ่ง 3 ตัวนี้ค่ะนะคะ ก็จะอยู่ติดกันค่ะ ต่อมากระดูกที่อยู่ใน metatarsal bone นะคะ กระดูกตัวนี้มีชื่อว่า metatarsal ค่ะ เป็นกระดูกฝ่าเท้านะคะ ตามรูปภาพที่ชี้ค่ะ ต่อมานะคะ กระดูกที่อยู่ในส่วนของ phalanges นะคะ กระดูกตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า proximal phalanx ค่ะ proximal phalanx นะคะ เป็นกระดูกนิ้วเท้าส่วนต้นนะคะ ที่อยู่ติดกับ metatarsal ค่ะ ที่เป็นกระดูกฝ่าเท้านะคะ ตามรูปภาพที่ชี้ค่ะ ต่อมานะคะ กระดูกที่อยู่ในส่วนของ phalanges นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า medial phalanx ค่ะ ซึ่งจะอยู่ติดกับ proximal phalanx ค่ะ ตามรูปภาพที่ชี้ค่ะ และกระดูกตัวนี้นะคะ ที่อยู่ใน phalanges นะคะ มีชื่อว่า distal phalanx ค่ะ distal phalanx นะคะ เป็นกระดูกส่วนปลายค่ะ ที่อยู่ติดกับ middle phalanx ค่ะ ที่เป็นกระดูกส่วนกลางนะคะ ของกระดูกนิ้วเท้าค่ะ ต่อมานะคะ กระดูกตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกระดูกที่อยู่ในส่วนของนิ้วหัวแม่เท้าค่ะ กระดูกที่อยู่ในส่วนของนิ้วหัวแม่เท้าส่วนต้นนะคะ ตัวนี้ที่ชี้อยู่มีชื่อว่า proximal phalanx of great toe ค่ะ ส่วนกระดูกส่วนปลายนะคะ ที่อยู่ในส่วนของนิ้วหัวแม่เท้านะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า distal phalanx of great toe ค่ะ